TI-Nspire กับการวาด Direction Field และกราฟผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์เมื่อเรากด on แล้วก็ให้เรากดกราฟ หรือเรากดปุ่มนี้ก็ได้นะ พอเป็นหน้ากราฟแบบนี้ ให้เรากดเมนู เบอร์ 3 Graph Entry ตอนนี้เราอยากจะวาดกราฟ Differential Equation ก็คือกดไปที่เบอร์ 8 จากโจทย์ของเรา dy by dx เป็น y ลบ4คูณกับ y ลบ1ตัวแปรของเราเป็นตัวแปร y เอาเลข1ออกอันนี้ก็จะเป็น y ลบ4ใส่เครื่องหมายคูณไว้หน่อยนะใน TI อะไรที่มันคูณนะใส่เครื่องหมายคูณเอาไว้ แล้วก็ค่าเริ่มต้นโจทย์เป็น y 0เท่ากับ6ตรงนี้เราก็เติม 0 6 กด enter เราได้ direction field แล้วก็กราฟผลเฉลย ซึ่งอันนี้เป็นผลเฉลยเฉพาะ แล้วก็จุดนี้เป็น initial condition ซึ่งก็คือจุด 06 นะแต่คราวนี้จากสมการเนี่ย y ลบ4คูณกับ y ลบ1เส้น direction field ที่ y เท่ากับ4กับ y เท่ากับ1เนี่ย ความชันมันจะเป็น0ตรงนี้เราอาจจะต้องขยับเองนิดนึง เนี่ย ตรงนี้ y เท่ากับ4เนี่ย มันจะเป็น0นะ แล้วก็คือเราสามารถขยับกราฟได้ แต่ถ้าเราอยากจะให้แกนเนี่ยมันขยับลงมาหน่อย เพราะว่าดูแล้วกราฟเราจะอยู่แถวแถวโซนด้านบนเนาะตัวนี้ปรับแต่งได้ โดยกดไปที่เมนู แล้วก็เบอร์ 4เบอร์ 1 Windows Setting X min X max เราอยากจะให้ TI เนี่ยโชว์ช่วง x เอาสัก-10ถึง10 x scale y scale ก็คือให้แสดงผลเนี่ยทีละหนึ่งละกัน คราวนี้ช่วง y ด้วยความที่กราฟเราอยู่โซนด้านบนช่วง y เอาเป็น-2ไปถึง 10โอเค กราฟเราดูสวยงามมากขึ้น แล้วก็เดี๋ยวขอขยับตรงนี้ โอเค นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการวาดกราฟ เกี่ยวกับ สมการเชิงอนุพันธ์